สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยนะครับ เรื่องความโกรธเนี่ยอารมณ์ร้อนๆที่เราทุกคนเจออยู่เรื่อยๆ แต่เคยถามตัวเองจริง ๆ จังๆไหมครับว่าทำไมเราต้องโกรธด้วย มันจำเป็นหรือว่าจริง ๆ แล้วไม่จำเป็นเลย
ค่ะคำถามน่าสนใจมากเลยนะคะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ จากหนังสือโกรธทำไม ซึ่งรวบรวมคำสอนของพระอาจารย์ชยสาโรเกี่ยวกับมุมมองการรับมือความโกรธแบบพุทธๆเลยนะครับ
ค่ะ
เราจะลองมาสกัดเอาความคิดสำคัญสำคัญมาดูกัน เพื่อให้เข้าใจธรรมชาติของมันมากขึ้น แล้วก็อาจจะได้วิธีใหม่ๆ ไปใช้กันนะครับ เอาหลักมาเริ่มกันเลย
ค่ะ จุดเริ่มต้นที่อาจจะฟังดูแรงนิดนึงนะคะ คือคำสอนที่ว่าความโกรธไม่เคยสมควรแก่เราเลย ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงก็ตามนะคะ การคิดว่ามีเหตุผลสมควรที่จะโกรธเนี่ย อันนี้ท่านว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิเลย
อือหือ
ค่ะ คือความเห็นผิดที่มันจะขวางทางเราไม่ให้เราพัฒนาจิตใจไปได้นะคะ
ฟังดูสวนทางกับความรู้สึกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าบางทีเจอเรื่องแบบไม่ไหวจริง ๆ มันก็อดโกรธไม่ได้นะครับทำไมถึงบอกว่าไม่ควรโกรธเลยล่ะครับ
อ๋อค่ะ เพราะว่ารากจริง ๆ ของมันมาจากอวิชชาค่ะ คือความไม่รู้ความจริง มันผูกกับการที่เรามองว่ามีคนทำหรือเขาจงใจทำเราอะไรแบบเนี้ย
ครับ
ท่านเปรียบเทียบเรื่องเรือนะคะ นึกภาพตามนะคะ เรือลำหนึ่งลอยตุ๊บป่องป่องมองมาชนเรือเรา
ครับ
กับอีกลำหนึ่งมีคนพายมาเลย มาชนเปรี้ยง ความเสียหายอาจจะเท่ากันเป๊ะเลย
อ่าฮะ
แต่ความรู้สึกเรานี่ต่างกันลิบลับเลยใช่ไหมคะ
ต่างกันเยอะเลยครับ แบบแรกอาจจะแค่เซ็งๆ แบบหลังนี่คือ โหขึ้นเลย
ใช่ค่ะใช่ กรณีแรกมันไม่มีผู้กระทำไงคะพอเรายึดว่ามีคนทำปุ๊บอารมณ์โกรธมันมาทันทีเลย ทั้งที่ผลมันอาจจะเหมือนกัน
อ๋อ เข้าใจเลยครับ เหมือนเวลาโดนรถปาดหน้า ถ้าคิดว่าเขาแกล้งนี่คือโกรธทันทีเลย
ถูกต้องค่ะนั่นแหละค่ะ พลังของความคิดปรุงแต่ง แล้วนอกจากนี้โทษของความโกรธเองนะคะ มันร้ายแรงกว่าที่เราคิดเยอะมาก มันทำร้ายร่างกายเราตรงๆเลยนะคะ เหมือนมีงานวิจัยบอกว่ามันหลั่งสารพิษในเลือดเราเลย
โหขนาดนั้นเลย
ค่ะ แล้วก็ทำลายบรรยากาศความสัมพันธ์ดีๆ ทำให้คนไม่กล้าพูดกับเรา กลัวเราโกรธ และที่สำคัญนะคะ ในทางธรรมเนี่ยถือว่ามันเผาผลาญบุญกุศล
เผาบุญ
ใช่ค่ะ สิ่งดีๆ ที่เราสะสมมาเหมือนไฟไหม้พลังบวกเลย ความโกรธแค่แวบเดียวอาจจะล้างสิ่งดีๆ ที่ทำมานานได้เลยนะคะ
โห ต้นทุนสูงมากเลยครับ แล้วทำไมคนยังโกรธกันอยู่ล่ะครับ มันมีเสน่ห์อะไรของมัน แบบความรู้สึกมีอำนาจหรือสะใจ
อ๋อใช่ค่ะใช่ อันนั้นคือเครื่องล่อที่ท่านเรียกว่าอัสสาทะนะคะ มันก็มีส่วนดึงดูดใจอยู่บ้าง แต่พอเอามาชั่งน้ำหนักกับโทษหรืออาทีนวะแล้วเนี่ย มันเทียบกันไม่ได้เลยจริง ๆ
ครับ
การฝึกมองให้เห็นโทษภัยความน่าเกลียดของความโกรธบ่อยๆ เทียบกับความงามของใจที่ไม่โกรธ เช่น ความเมตตา การให้อภัยอะไรแบบเนี้ยค่ะ มันจะช่วยให้เราค่อยๆเบื่อ ค่อยๆ อยากจะสลัดมันทิ้งไปเอง
แล้วมีวิธีปฏิบัติที่จับต้องได้ไหมครับสำหรับคนทั่วไปเลยที่อยากจะจัดการความโกรธให้ดีขึ้น
มีค่ะ มีหลายอย่างเลย เริ่มจากการปรับมุมมองทัศนคติก่อนเลย คือฝึกมองด้วยความเมตตา พยายามหวังดีกับทุกคน แม้แต่คนที่ทำไม่ดีกับเรา
แม้แต่คนที่ทำไม่ดีกับเรา
ใช่ค่ะ แล้วก็ฝึกให้อภัย ไม่ใช่แค่คนอื่นนะคะ ให้อภัยตัวเองด้วย โดยพยายามเข้าใจว่าทุกอย่างมันมีเหตุปัจจัยของมัน แล้วก็สำคัญมากๆ คือมีสติ รู้ทันความคิดตัวเองให้เร็ว หยุดปรุงแต่งเรื่องราวให้มันใหญ่โต
ครับ การมีสติสำคัญมาก
ค่ะ แล้วก็มีการฝึกสำรวมอินทรีย์ด้วยค่ะ
สำรวมอินทรีย์คือยังไงครับ
พูดง่ายๆก็คือ ระวังสิ่งที่เราเสพผ่านตา หู จมูก ลิ้น กายใจอะนะคะ เช่น ไม่ไปจดจ่อกับเรื่องดราม่า เรื่องลบๆ ที่มันกระตุ้นอารมณ์เราง่าย
อ๋อ ครับครับ
ๆ ฝึกอดทนในเรื่องที่ควรทน แล้วก็หมั่นเจริญเมตตาภาวนาอยู่เสมอ แผ่ความรู้สึกดีๆออกไป ไม่ใช่แค่ให้คนอื่นนะคะ แผ่ไปให้ความเจ็บปวดในร่างกายเรา หรือความรู้สึกแย่ๆในใจเราก็ได้ เพื่อลดความรังเกียจ ลดความยึดมั่นถือมั่นนะคะ
น่าสนใจมากครับที่ว่าแผ่เมตตาให้ความเจ็บปวดตัวเอง นึกถึงเรื่องนางอุตราเลยครับที่ท่านใช้พลังเมตตากับสัจจะทำให้น้ำมันร้อนๆทำอะไรไม่ได้ อันนี้ก็คือพลังของใจที่ไม่โกรธใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เรื่องนั้นชัดเจนมาก หรือเรื่องพระทิเบตที่ท่านถูกทรมานมากๆ แต่ท่านบอกว่าสิ่งที่กลัวที่สุดไม่ใช่ความเจ็บปวด แต่กลัวจะสูญเสียความเมตตาต่อคนที่ทำร้ายท่านนะคะ
โห สุดยอดเลยครับ
ค่ะ มันชี้ให้เห็นว่าการรักษาคุณภาพจิตใจเราเนี่ยสำคัญกว่าการตอบโต้ด้วยอารมณ์ แบบเทียบกันไม่ได้เลย
ครับ แล้วหลักคิดที่ว่าล้ม 7 ครั้ง ลุก 8 ครั้ง แบบตุ๊กตาล้มลุก ก็น่าจะสำคัญกับการฝึกเรื่องนี้มากๆเลยใช่ไหมครับ
จำเป็นมาก ๆ ค่ะ การฝึกใจก็เหมือนการแก้ปัญหาชีวิตอื่น ๆ นะคะ ต้องอดทน มันต้องมีล้มลุกคลุกคลานบ้างเป็นธรรมดา แต่สำคัญคือต้องลุกขึ้นใหม่ได้เสมอ
ครับ
ไม่จมอยู่กับความผิดพลาด หรือความโกรธที่เคยเกิดขึ้นในอดีต เริ่มต้นใหม่ได้เสมอค่ะ
พอได้คุยกันวันนี้ผมเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับว่าจริงๆ แล้วความโกรธอาจไม่ใช่เพื่อนแท้หรือสิ่งจำเป็นแบบที่เราเคยเชื่อกันมา มันอาจจะเหมือนแขกที่เราไม่ได้เชิญ ที่พอเข้ามาในบ้านทีไรก็มีแต่เรื่องวุ่นวายตามมา
ใช่ค่ะ แต่ข่าวดีมากๆก็คือ เราไม่จำเป็นต้องยอมให้มันเป็นเจ้าบ้านตลอดไปนะคะ เรามีเครื่องมือทางปัญญา มีวิธีฝึกฝนจิตใจ ที่จะค่อยๆ ปลดปล่อยตัวเราจากอำนาจของมันได้ค่ะ แค่ต้องเข้าใจแล้วก็ลงมือทำอย่างต่อเนื่อง
ครับผม นึกถึงคำพูดเรียบง่ายของหลวงพ่อชาสุปโทเลยครับ ที่ท่านเคยบอกถึงสภาวธรรมของท่านว่า ผมไม่มีอะไร
อืม ค่ะ
การไม่มีอะไรในที่นี้ บางทีอาจจะรวมถึงการไม่ยึดถือตัวตน และก็แน่นอนไม่ยึดถือความโกรธเอาไว้ด้วย
ค่ะ เป็นไปได้มากเลยค่ะ
ก็น่าเก็บไปคิดต่อนะครับว่า ถ้าเราลองฝึกไม่มีอะไรแบบนั้นดูบ้าง ชีวิตเราจะเบาสบายแค่ไหน